สวัสดีครับกันกระตาวรน,นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีจากดีไอคอน Group มาแจ้งให้กับพวกคุณได้ทราบกันครับเรากำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Boom D-NEX forever young forever wealth ครับและเรากำลังหาผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่า founder ร่วมกันนะครับสำหรับคนที่เป็นดีลเลอร์อยู่แล้วนะครับเพียงแค่เปิดบิน Boom d เน 300ชิ้นเท่านั้นและสำหรับคนใหม่ครับเปิดดินบูมดีนักห้าี่ชิ้นครับสิทธิพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับนั่นก็คือได้กำไรเพิ่มเติมครับอีกชิ้นละ10บาทเราจาึงเรียกพวกคุณว่าเป็นาวเดอร์ร่วมกันนะครับหรือผู้ก่อตั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกันนั่นเองและที่สำคัญครับได้ตลอดไปผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับเช่นสมมติปีนี้ไม่ว่าสินค้าบูมดีน็กจะขายได้กี่ชิ้นก็แล้วแต่คุณจะได้กำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกชิ้นละ10บาท และในปีต่อๆไปครับเพียงแค่คุณซื้อผลิตภัณฑ์ Boom d n น็กซชิ้นเท่านั้นแต่ต้องซื้อในระบบนะครับคุณก็จะได้กําไรในส่วนนี้ในทุกๆปีตลอดไปและนี่คือโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของ The Icon Group นลครับหมดเขตวันที่1 0 0ธันวาคมนี้เท่านั้นรีบตัดสินใจได้เลยครับ